ท่านประธานที่เคารพ ผมสงวนพงษ์มณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูนในฐานะ สมาชิกรัฐสภาครับท่านครับ ผมเองจะใช้เวลาสั้นๆสิบห้านาทีถือว่าสั้นที่จะพูดเรื่องใหญ่ ท่านประธานครับ มันมีความกังวลเกิดขึ้นในรัฐสภาแห่งนี้อยู่ สองสาม เรื่อง ที่ชัดเจนที่สุดก็คือความกังวลว่าถ้าชาวบ้านเลือกตั้งตรงมาแล้วเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ย จะไหวเหรอจะเข้าใจเหรอ เรื่องนี้มันพิสูจน์ได้ง่ายท่านก็ดูในสมาชิกวุฒิสภาดีครับที่เลือกมาแบบนั้นเจ็ดสิบเจ็ดคนน่ะไหวไหมดีไหมหรือว่าไม่ดีเลย ก็วิธีง่ายๆก็อย่างนี้แหละ ส่วนยี่สิบสองคนนั่นน่ะกลัวเหลือเกินว่าจะแก้หมวดว่าด้วยพระมหากษัตริย์ และกล่าวอ้างถึงคณะนิติราษฎร์ผมจะถามว่าธรรมศาสตร์จะเลือกหรืออาจารย์วรเจตน์ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนอกจากที่มหาลัยส่งมาหรือเปล่า ไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเราไว้ใจประชาชนไว้ใจมหาลัยของรัฐเนี่ยเราต้องเชื่อว่าทุกคนรักชาติรักแผ่นดินนะ อันนี้เป็นที่หนึ่งไม่ต้องไปกลัวครับอันที่สองกลัวว่าจะรุนแรงเหลืองแดงจะสู้กันไม่จริงฮะ ประชาชนที่จัดตั้งกันมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยเขามีสำนึกของเขาถ้าเมื่อไหร่ที่เขาสู้กับรัฐะเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังฮะไม่ว่าเหลืองหรือแดงฮะ ที่ผ่านมา มีตัวอย่างมาแล้วแต่ถ้าเหลืองกับแดงจะสู้กันเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนเขาชั่งใจเขารู้ ท่านครับ รัฐธรรมนูญมันคืออะไรอยากจะพูดสั้นๆอีกเรื่องหนึ่ง รัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นกฎหมายสูงสุดเพียงอย่างเดียวนะฮะ รัฐธรรมนูญเนี่ยคือกรอบการสร้างดุลอำนาจทางสังคม ถ้าดุลอำนาจมันเสถียรมันใกล้เคียง มันไม่เอารัดเอาเปรียบกันเนี่ย ไม่ต้องใช้กฎหมายมันก็ปรองดอง คำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม ของพลเอกเปรมนั่นนะท่านที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคำสั่งนายกรัฐมนตรีนะครับสามารถยกเลิกความผิดทางอาญาที่เกิดขึ้นทั้งแผ่นดินได้เพราะอะไรครับ เพราะขืนปล่อยให้ต่อสู้กันเนี่ยประเทศชาติจะเสียหายหัวใจของคำสั่งนั้นมีเพียงอย่างเดียวว่าให้คนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองต่างกันน่ะอยู่ในสังคมเดียวกันได้ ถ้าเราอยู่กันอย่างนี้ ออกกฎหมายกี่ฉบับเพื่อความปรองดองก็ไม่ปรองดอง ท่านครับ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ทำไมต้องสสร วันนี้ยิ่งเห็นชัด ว่าต้องสสรเพราะในสภาแห่งนี้เป็นนักการเมืองที่สั่งสมบทเรียนกันมาทุกคนทุกคนมีต้นทุน มีมวลชนเดินตามมีคนที่สามารถจะบอกมวลชนให้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ เราต่างคนมีต้นทุนหมด ผมไม่ได้พูดเรื่องอื่นจะยกตัวอย่างผมเองเนี่ยต้นทุนเรื่องวุฒิสมาชิก ผมไม่เคยเห็นด้วยในการที่ให้เขาเป็นครั้งเดียว เพราะอะไรครับไม่ได้พูดเอาใจใครนะฮะ ผมมาอยู่สภาแห่งนี้ใช้เวลาห้าปี ถึงจะเป็นมีความรู้ขนาดเนี้ย เข้าใจระบบอย่างเนี้ย วุฒิสมาชิกเนี่ยคุณเข้ามาใหม่ๆอย่างน้อยสามปีครึ่งกว่าจะรู้เรื่องอ่ะ หกปีก็เข้ากับเป็นหมอแล้วเข้าใจแล้วเก่งแล้ว มาชุดใหม่ชุดนี้ออกไปหมดมาชุดใหม่ กว่าจะเรียนรู้อีกสามปีครึ่งท่านประธาน สังคมเสียหาย เพราะท่านคือผลผลิตของสังคม ท่านมากลั่นกรองกฎหมายไม่ใช่ว่ามาแต่งตั้งถอดถอนอย่างเดียวกลั่นกรองกฎหมายไม่กลับไปหาประชาชนจะกลั่นกรองยังไงจะให้กฎหมายนั้นมัน มีประโยชน์กับประชาชนออกกฎหมายทุกฉบับลอนสิทธิประชาชนทั้งสิ้น นี่คือปัญหา ที่ต้องมีความคิดว่าเราเป็นสสรไม่ไม่เป็นสสรไม่ได้เพราะว่าผมเองก็มีต้นทุนอย่างเงี้ยถ้าผมพูดอย่างนี้ปุ๊บนี่เอาใจสวนี่ ด่าอย่างนี้ เราไม่ต้องไปยุ่งเลยครับให้ชาวบ้านเขาทำ ที่จะถามว่า ตรงนี้ยืนยันว่าจะแก้ไหมต้องไปถามสสรที่จะเลือกใหม่ไม่ใช่มาถามรัฐบาล ถามว่ารัฐบาลทำไมไม่แก้ปัญหาก็ให้สสรทำแล้วจะได้ไปแก้ปัญหาไง ท่านครับผมเหลือเวลาสิบนาทีเนี่ย จะพูดรัฐธรรมนูญในเชิงหลักการว่าทำไมต้องแก้ ท่านครับถ้าวงกลมตรงกลางนี่เป็นประชาชนเนี่ย ถ้าเป็นประชาชนนะประชาชนเลือกสวไว้ตรวจสอบถอดถอนกลั่นกรอง ประชาชนเลือกฝั่งนี้คือสสเอาไปเลือกผู้บริหารประเทศ เสร็จแล้วเนี่ย ให้ตัวแทนของประชาชนเนี่ยร่วมกับเสนาบดีเนี่ยกลั่นกรองคนเข้ามาสู่กระบวนการองค์กรอิสระให้มาเป็นสองเท่าแล้วให้วุฒิสมาชิกเลือกเป็นหนึ่ง นี่คืออำนาจรัฐตามมาตราสามอำนาจรัฐเป็นของประชาชนอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน แต่มาวันนี้ อำนาจอธิปไตยเป็นแบ่งครึ่ง ยกตัวอย่างตัวเดียวท่านฮะเรื่องเดียว องค์กรตามรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระทั้งหลายหากมีการกลั่นกรองคัดสรรมาจากองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่บอกไว้กรรมการคัดสรรเนี่ยกลั่นกรองมาห้า สวไม่เห็นด้วยเขายังยืนยันได้อำนาจอยู่ที่ไหนอำนาจอยู่ที่เสนาบดีผู้คัดเลือก เห็นไหมฮะ มันผิดหลักการไง แก้หลักการเสียอย่างอื่นมันก็จะไปได้ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยอำนาจอยู่ที่ชาวบ้านเขาถึงเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยสร้างรัฐของพลเมือง และห้าสิบล่ะ ไม่มีใครพูดแต่ผมจะพูด เป็นรัฐของเสนาบดี เพราะเสนาบดีมีอำนาจมาก วันนี้เขตอำนาจขององค์กรตามรัฐธรรมนูญมีปัญหา วันนี้จัดตั้งองค์กรขึ้นมาหลายองค์กรผมยกตัวอย่าง องค์กรเหล่านี้เขาก็มีปัญหาศาลเขาก็มีปัญหาเขาไม่รู้ว่าทำไมศาลนี้จึงต้องตัดสินเรื่องนี้ได้ วันนี้ นโยบายมติของครม.เนี่ยคือนโยบายของรัฐบาลคนตัดสินนโยบายเนี่ยต้องประชาชนคุณทำไม่ดีถ้าคุณทุจริตเนี่ยองค์กรตัดสินได้แต่ถ้านโยบายไม่ดีใครตัดสินครับคราวหน้าไม่เลือกประชาชนเป็นคนตัดสินแต่วันนี้สามารถให้ศาลปกครองพิจารณานโยบายได้ ว่าใช้ได้หรือไม่ได้จะชอบหรือไม่ชอบถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องเลือกตั้งทำไม ก็ให้ศาลปกครองเป็นคนเลือกเลยสิ นี่คือเหตุผลที่หลักการอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องดู ไม่ได้ทำลายใครนะฮะ ท่านครับหลายคนบอกว่าคนแก้รัฐธรรมนูญต้องถูกถอดถอนเพราะคุณล้มล้างรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญหลักๆท่านครับท่านประธานครับมีแค่เจ็ดมาตราท่าน นี่คือบททั่วไปเจ็ดมาตราวันนี้รัฐธรรมนูญของเราเนี่ยขาดสภาพบังคับตามมาตราหก ผมคุยกับผู้พิพากษาหลายท่านนั่งคุยกันนั่งสนทนาธรรมกัน วันนี้เขาบอกว่ากระบวนการคิดในกระระบบเนี่ยไม่ค่อยมีการพิพากษาตามรัฐธรรมนูญมาตราหกเลย มาตราหกเขียนไว้ไงฮะ กฎหมายระเบียบกฎข้อบังคับใดขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนี้เป็นอันใช้ไม่ได้ แต่วันนี้เราตัดสินตามกฎหมายหมดเลยเพราะอะไรครับเพราะสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญน่ะมันไม่ชัด ข้อโต้แย้งบางอย่างเต็มไปหมด ปัญหาบางอย่างไม่น่าจะลกศาลก็ลกศาลเพราะอะไรครับเราไม่มีมาตราที่ว่าด้วยการบริหารราชการแผ่นดินเราไม่มีตำแหน่งทางการเมืองในระบบราชการ ต่อไปมันน่าจะมีไหม ใครขึ้นมาก็คนชุดนี้ขึ้นเลยขึ้นเพราะการเมืองถ้านักการเมืองกลุ่มนี้ซึ่งเป็นรัฐบาลไป คุณก็ต้องไป เหมือนบ้านอื่นเมืองอื่นน่ะ แต่วันนี้พอคุณขึ้นมาเพราะการเมืองพอเขาจะไปแตะหน่อยฟ้องศาลปกครองเลยว่าแทรกแซง ชาวบ้านตาดำๆเนี่ยเขาเจ็บปวดกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตรงไหน เอาเรื่องเดียวท่านครับ เราหาเสียงไว้อย่างไรก็ตามนะฮะ วันนี้คนหาเสียงและคุณคุมยุทธศาสตร์พรรคเนี่ยซึ่งเป็นสสนะไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสเข้าไปทำงานร่วมกับฝ่ายประจำเลย ท่านดูนะครับผมผมพูดเรื่องพรรคผม เราบอกว่า เอส เอ็ม แอล เนี่ยหมู่บ้านขนาดเล็ก สามแสน ขนาดกลาง สี่แสน ขนาดใหญ่ ห้าแสน ฝ่ายประจำเขียนเราเข้าไปไม่ได้นะเขียนเสร็จเลยขนาดเล็กมีสามอย่าง หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน เปลี่ยนแปลงนโยบายหมดเขียนเป็นเล่มเลย ส่งไปทั่วประเทศ ชาวบ้านก็มาว่าเราเราก็ไปคุยกับข้าราชการประจำเมื่อมีปัญหาแล้ว บอกว่าไม่ใช่นะเจตนารมณ์เป็นอย่างนี้ก็ปรับใหม่กว่าจะใช้ได้ตั้งหลายเดือน วันนี้เอาอีกแหละพักนี้จะพักไม่ได้อีกแหละ ทางราชการก็บอกว่ากระทรวงการคลังบอกว่าต้องทำตามระเบียบ พักหนี้ไม่ได้ต้องเป็นหนี้ปปนคือปรับโครงสร้างหนี้เท่านั้นกับหนี้ เอ็น พี แอล ผมบอกไม่ใช่เราหาเสียงว่าถ้าไม่เกินห้าแสนเนี่ยพัก เขาบอกไม่ได้ผิดระเบียบนั่นเขาไม่ได้เป็นเราไง ถ้ามีแต่ระเบียบไม่ต้องมีนโยบายก็ไม่ต้องมีรัฐบาลไม่ต้องมีการเลือกตั้งที่มีนโยบายเพราะเราถือว่าระเบียบคุณไม่ถูก ระเบียบคุณใช้ไม่ได้ชาวบ้านเดือดร้อน นี่คือเราทำไง ท่านประธานที่เคารพ วันนี้ ความยากลำบากนี่ใครเดือดร้อนนะชาวบ้าน จะช่วยชาวบ้านไม่ได้เลยถ้าน้ำท่วมเนี่ยครับ วันนี้ต้องใช้หน้าใช้ปาก เดินไปหาเขียนหนังสือไม่ได้ถูกถอดถอนนะ รับของยังถูกถูกถอดถอนเลย นี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นที่บอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่เกี่ยวกับชาวบ้านนะไม่จริง ท่านประธานที่เคารพ ถ้าหากว่า เราเนี่ย จะสร้างดุลอำนาจทางสังคมให้ทัดเทียมเนี่ย เราควรจะทำยังไง ก็คิดว่าองค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหลายขณะนี้ทำงานแล้วครับ เมื่อประชาชนบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญรัฐบาลเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญ องค์กรตามรัฐธรรมนูญท่านทำงานแล้ว ท่านประธานครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินท่านทำงานแล้วท่านทำตามหน้าที่ตามกฎหมายตั้งคณะทำงานมาสิบคนเพื่อเสนอความเห็นต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้ผมคิดว่าศาลเขาก็ต้องมีการคิดว่าเขาจะปรับปรุงยังไงจะทำยังไงหลายหน่วยงานก็จะทำเขาจะมาที่ไหนไม่ใช่มารัฐบาลไม่ใช่มาที่รัฐสภาเขาจะพุ่งตรงไปที่สสร ที่กำลังจะเลือกขึ้น ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีที่รัฐบาลจะได้แก้ปัญหาบ้านเมือง เป็นโอกาสดีที่ว่าเราจะมีคณะบุคคลคณะหนึ่งต้องรับฟังความเห็นจากประชาชนทีนี้หลายคนก็บอกว่าทำไมต้องเจ็ดสิบเจ็ดคนเท่านั้นน่ะ ทำไมไม่เป็นไปตามสัดส่วนประชากรน่ะ นี่ไม่ใช่อัตราส่วนนี่เป็นเรื่องของสัดส่วนปัญหา ผมอยู่ลำพูนมีแปดอำเภอสสรของผมต้องไปรับฟังแปดเขต กรุงเทพเนี่ยต้องรับฟังห้าสิบกว่าเขต เชียงใหม่ต้องยี่สิบห้าเขต รับฟังปัญหามาแล้วปัญหามาโซ่กันที่ในกรุงเทพเหมือนที่ทำในในสสรตอนนั้นในที่สุดปัญหาจะแก้ยังไง จะเขียนอย่างไร ทางท่านนั้นก็ถูกกำกับดูแลโดยใครครับโดยสื่อโดยพวกเรากันเองโดยพี่น้องประชาชนแล้วที่สุดมันจะออกมาดี ท่านครับการประชามติครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมแน่นอน ท่านประธานที่เคารพ มันจะไม่เหมือนเดิมตรงไหนครับ ตอนผม เป็นชาวบ้านเนี่ยตอนนั้นไม่ได้เป็น นักการเมืองเนี่ย จะคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญเนี่ย ชุมนุมปุ๊บเป็นไงฮะ ชุมนุมเชิญคุณจตุรนต์ไปพูดยังไม่ทันจะพูดเครื่องบินมาบินวนเลยฮะ นี่เลยครับประชามติ ที่ชื่นชมกันทั้งประเทศอะ คนจะเดินมาเนี่ย ท่านสสหลายท่านเนี่ย ต้องใช้ผู้หญิงไปกันกันนะฮะ เพราะตำรวจมาปิดทางหมดเลย นี่หรือการประชามติที่ผ่านมาแล้วชื่นชม หลายจังหวัดในภาคเหนือก็ยังชนะอยู่เพราะอะไรเพราะไม่เห็นด้วยกับกระบวนการอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนท่านประธานว่าวันนี้ โอกาสนี้ เรามีโอกาส ที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นเพื่อผลักดันให้เกิดการแก้แก้ไขปัญหาผมคิดว่าภารกิจทางประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรามาช่วยกันเขียนประวัติศาสตร์ของประชาชนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งที่เราเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้มีโอกาสผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยประชาชน และให้ประชาชนนั้นเน้นให้ประชาชนเนี่ยแก้ไขปัญหาของประเทศชาติด้วยผ่านการรับฟังความคิดเห็น หากจะเพิ่มเติมตรงไหน ใครที่มีโอกาสได้เป็น กรรมาธิการนะฮะก็ช่วยรับฟังความคิดเห็น เพื่อนสมาชิกรัฐสภาก็ช่วยเข้าไปแปรยติ ให้มันหลากหลายให้มันดีขึ้นให้มันงดงามขึ้นให้มันมีประโยชน์มากขึ้นชาวบ้านก็จะได้ประโยชน์สังคมก็จะได้ประโยชน์ วันนี้ต้นทุนของพวกเรา ที่มีอยู่วันนี้ ดีมากครับอดทนฟังความเห็นที่ต่างจากเรา อดทนความเห็นที่ไม่เหมือนกับเราเนี่ยมันสร้างสรรค์และไม่ต้องกลัวความรุนแรงครับวันนี้สังคมจะเป็นผู้ให้คำตอบเราขอร้องอย่างเดียวท่านประธานครับส่งผ่านไปยังสื่อมวลชนถ้าท่านทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ครูบาอาจารย์ทั่วประเทศซึ่งเขาเป็นปัญญาชนในชนบทเนี่ยเขาพร้อมที่จะร่วมกับเราหลายแสนคนปัญญาชนในชนบทมีตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอกนะฮะถ้าเขาได้สนใจเรื่องนี้ผมเชื่อว่าชาวบ้านจะเข้าใจมากขึ้นวันนี้ชาวบ้าน คิดชาวบ้านทำชาวบ้านรู้ชาวบ้านเข้าใจไว้ใจเขาเถอะครับท่านประธานครับขอบคุณครับ